จะดีกว่าไหมง่ายจบครบในช่องเดียว สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ รักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวกันค่ะ มาค่ะ <laughs> มากับเมนูเร่งด่วนเร่งด่วนค่ะ ผัดผักรวมใส่หมูหมัก ผัดยังไงให้ผักมีสีสวยชวนกิน ผัดยังไงให้ผักมีน้ำซอสข้นๆแล้วก็มีความหอมมีความอร่อยกลมกล่อมผัดยังไงให้หมูนุ่มๆค่ะ วัตถุดิบที่การใช้แน่นอนเลยค่ะ การจะใช้เป็นกระหล่ำปลีเนาะครึ่งหัวค่ะ นี่เลยเนาะหั่นชิ้นใหญ่ๆค่ะ การจะไม่ได้หั่นชิ้นเล็กนะคะ แบบนี้เลยจ้าล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ ผักรวมของการนะ อันนี้ดอกกระหล่ำอันนี้บรอกโคลีค่ะ แล้วก็มีเห็ดมีแครอทพวกนี้แพ็คละ15 บาทกันก็ซื้อมาด้วยล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ1จานนะคะ หมูนุ่มๆนะคะ หมูหมักค่ะ การจะใช้หมูหมักสูตรเดียวกับที่การทำราดหน้า วิธีการหมักนะคะ การก็ทำคลิปเต็มให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เอามาผัดกับผักรวมน้ำหืมบอกเลยค่ะ เด็ดมากอร่อย นุ่มจริง ๆนะคะ นุ่มเด้งจริง ๆ ค่ะ หมักกันแบบง่าย ๆ ค่ะ ต่อไปกระเทียมไทย2หัวค่ะโขลกหยาบๆแบบนี้จ้า ไปค่ะ ไปดูวิธีการผัดค่ะ ใด ๆ นั้นมันเสร็จมันเด็ดอยู่ตรงนี้ มันเด็ดอยู่ที่น้ำซอสผัดค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงในส่วนของน้ำซอสผัดกันแบบง่าย ๆ กันนะคะ รับรองค่ะ อร่อยเด็ดแน่นอนจ้า ไปค่ะค่ะ การจะใช้น้ำตาลนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำตาลมะพร้าวค่ะ ใครจะใช้เป็นน้ำตาลทรายก็ได้ค่ะ สักประมาณ2ช้อนชานะคะ ใส่ลงไปจ้า ก็จะใส่เต้าเจี้ยวลงไปในผัดผักด้วยเนี่ยค่ะ ประมาณ1ช้อน ตามด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ1ช้อน ซอสหอยนางรมค่ะ2ช้อนนะคะ มันเป็นเมนูผัดผักกันจะเน้นใส่ซอสหอยนางรมเยอะหน่อยค่ะ คนทุกอย่างให้ละลายเลยนะคะ การจะไม่เติมน้ำค่ะ เพราะว่าในผักอ่ะมันมีน้ำอยู่แล้ว เดี๋ยวพอเวลาเราผัดไปอ่ะน้ำผักอ่ะมันออกมาผสมกับน้ำซอสมันก็จะเป๊ะปังพอดิบพอดีกันนะคะ หรือว่าถ้าเกิดมันผัดไปแล้วแล้วมันแห้งเกินนะคะเราค่อยเติมน้ำตอนนั้นก็ได้ยังไม่สายค่ะ เอาค่ะ คนผสมน้ำซอสนะคะ ให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ลองชิมดูก่อน ชิม นี่เลยค่ะ ลองดูนะคะ ไม่เค็มค่ะ พอดีเลย นี่แบบนี้เลยจ้า ไปค่ะ ลงมือผัดผักอร่อยอร่อยกินข้าวกันค่ะ ใส่น้ำมันนะคะสำหรับผัดลงไป กระเทียมค่ะ ลงไปเจียว ใช้ไฟกลางๆค่อนไปทางอ่อนค่ะ เจียวกระเทียมให้เหลืองหอม กระเทียมกันจะแบ่งเป็น2ส่วนเนาะ จะเอามาไว้โรยหน้า นี่เริ่มเหลืองประมาณนี้นะคะ การก็จะแบ่งส่วนหนึ่งครึ่งหนึ่งเอาออก กระทะการก็ลื่นทั้งข้างหน้าข้างหลังเชียวเอาค่ะ ตักแบ่งไว้นะ เอาไว้โรยหน้าค่ะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นปุ๊บปั๊บการก็จะเอาหมูหมักค่ะ ที่เราเตรียมไว้นะ ลงไป ผัดเลยค่ะ ใช้ไฟกลางค่ะ กาญจะผัดหมูให้สุกสักประมาณ 50% เลยค่ะ ในหมูหมักของกาญมันมีไข่ด้วยนะคะ จะสังเกตเห็นได้ว่ามันจะเป็นแบบนี้ การใช้หมูที่ว่าหมักทำราดหน้าค่ะ เอามาผัดกับผัดผักนะคะเนี่ยค่ะ หมูสุกสักประมาณ 50% แล้วนะคะ ยังไม่ได้สุกเยอะแยะค่ะ กาญจะเร่งไฟแรงสุดเลยนะคะ เอาค่ะ ต่อไปก็จะใส่ผักนะคะ ลงไป คลุกเคล้าค่ะ ตามด้วยนะคะ กะหล่ำปลีค่ะ ใส่ลงไป คลุกเคล้าค่ะ เนี่ยค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้ผักโดนความร้อนนะคะ สักเล็กน้อยจ้า จากนั้นก็มาเอาน้ำซอสนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำซอสราดลงไปแบบนี้เลยจ้ะ ผัดไฟแรงเลยนะคะ ยังไม่ต้องเติมน้ำ ถ้าเห็นว่าแห้งจนเกินไปนะคะ เราสามารถเพิ่มเติมน้ำค่ะ ได้เล็กน้อย นี่ประมาณนี้นิดเดียวพอค่ะ ปรับแต่งรสชาติได้ตามชอบเลยค่ะ โอเคค่ะ ผัดไฟแรงๆนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เสร็จสรรพเรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟจ้า พร้อมเสิร์ฟจ้า ผัดผักรวมหมูนุ่มๆ น้ำซอสเข้มข้นเข้มข้นจ้า นี่เลย ผัดกันแบบไฟแรงๆ หอมๆ ฉุยๆกระทะเลยค่ะ มีน้ำซอสคลุกคลิกแบบนี้บอกแล้วค่ะ น้ำอย่าเติมเยอะนะคะ ค่ะ นี่ประมาณนี้ผัดกันแบบง่ายๆ หอมๆ โรยกระเทียมเจียวแบบนี้ค่ะ อีกหนึ่งจานง่ายๆค่ะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยนะคะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ